สวัสดีครับ EP ที่ 7 แล้วนะครับ ตัดต่อวิดีโอง่ายๆ โดยโปรแกรมฟรี OpenShot Video Editor นะครับ อันนี้จะเป็นการตั้งค่าวิดีโอแล้วก็การแพ็ควิดีโอนะครับมาดูผลงานของเราที่เราได้สร้างไว้ในคลิปต่างๆนะครับ มีทั้งการแทรกเสียงบรรยายนะครับ เสียงดนตรีนะครับ title ที่สร้างขึ้นมาเอง title ที่เราทำนะครับ แล้วก็การทำวิดีโอทำเอฟเฟกต์อะไรต่างๆ เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราจะแพ็ควิดีโอทั้งหมดให้เป็นออกมาเป็นวิดีโอนะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นหม้อกระทะนะครับ แล้วก็เราเอา วัสดุ อุปกรณ์วัสดุเป็นเรียกว่าเครื่องประกอบอาหารอะไรต่างๆ ใส่ให้หมดแล้วเครื่องปรุงเครื่องอะไรใส่เรียบร้อยเราจะแพ็คมาเป็นอาหารแล้วนะครับแพ็คมาเป็นวิดีโอของเรานะครับ วิธีตั้งค่านะครับ ก็จะเป็นที่ตรงนี้นะครับ รูปเครื่องหมายวิดีโอตรงนี้นะครับ คลิกมานะครับเห็นไหมครับ มันจะตั้งให้เป็น HD ครับ default อยู่แล้วนะครับ สำหรับเครื่องไหนที่มันความละเอียดสูงๆไปจะตั้งให้อัตโนมัตินะครับ ซึ่ง HD 720p เนี่ยก็เหมาะสมกับ แล้วนะครับ ก็เพียงพอแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรต่างๆนะครับ โค้ดไปนะครับหลังจากนั้นนะครับจะมีปุ่มแดงๆตรงนี้นะครับ คลิกปุ่มแดงหนึ่งครั้งนะครับ เป็นการส่งวิดีโอออกนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะกดปุ่มแดงๆนะครับ จะต้องทำการสังเกตตรงนี้ก่อนให้ ตัวเครื่องหมาย ดอกจันหาย ซึ่งจะมีการแก้ไขต่างๆเนี่ย ลองยกตัวอย่างเช่น ผมจะขยายตรงนี้นะครับ มันจะมีดอกจันอยู่นะครับ เราจะต้องบันทึกนะครับ ให้ดอกจันมันหายก่อน ก่อนที่จะแพ็คนะครับ ดอกจันหายละ แล้วก็ไปที่ จุดแดงๆตัวนี้ครับ ส่งวิดีโอออกนะครับ คลิก1ครั้งนะครับ ให้ตั้งชื่อไฟล์นะครับ เราจะตั้งชื่อว่าการตัดต่อวิดีโอ การเรียนการสอนแค่นี้พอละนะครับ อันนี้โฟลเดอร์ตำแหน่งที่เก็บนะครับ จะอยู่ในไดรฟ์ D แล้วก็โฟลเดอร์อบรมนะครับ แล้วก็รูปแบบนะครับ ก็สามารถได้ทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้มันจะสร้างเป็น MP4 นะครับ อยู่แล้วนะครับ โดยอัตโนมัตินะครับ เนี่ย16:9 เห็นไหมครับ ครั้งแรกเลยที่เราพูดกันนะครับนะคุณภาพจะเอาสูงต่ำกลางนะครับ เอากลางก็พอนะครับ ส่งออกวิดีโอนะครับ กดออกเลยนะครับ มันก็จะทำการ แพ็คนะครับ รัน นะครับ จนครบ 100% นะครับ เราก็จะสามารถ นำ มาเป็นรูปแบบวิดีโอได้นะครับ รอให้มันครบ100นะครับ นะครับ ครบ 100% แล้วนะครับ แล้วก็กดปุ่มดันตรงนี้เลยนะครับ เรียบร้อยแล้ววิดีโอนะครับ เรามาดู โฟลเดอร์นะครับ โฟลเดอร์ที่เรา บันทึกไว้นะครับ ได้ดี แล้วก็โฟลเดอร์อบรมตัดต่อวิดีโอนะครับ ลองมาดูนะครับ เลื่อนดู ตรงนี้นะครับ การตัดต่อวิดีโอนะครับ ดับเบิลคลิก เป็นไฟล์วิดีโอได้เลยนะครับ สวัสดีครับวันนี้ ผมสุภาพบริบูรณ์นะครับศึกษานิเทศนะครับ
ก็จะเป็นเสียงที่บรรยายนะครับ
จะมานำเสนอวิธีการตัดต่อวิดีโอนะครับ นะครับเสียงบรรยายผมก็หมดไปแล้วนะครับคือเป็นเสียงบรรเลงไปเพราะว่าผมตัด เสียงวิดีโอให้หายไปใช่ไหมครับ นี่ อันนี้ก็เป็นรูปแบบของวิดีโอเรียบร้อยแล้วนะครับ ลอง full screen นะครับ ครับอันนี้ก็ลืมตัดออกนะครับ <laughs> นะครับ อันนี้ลักษณะของผลงานนะครับผลงานของ นี่นะเลื่อนได้เลยนะครับ นะครับเลื่อนได้นะครับ เห็นไหมครับ เลื่อนได้ เป็นวิดีโอ ที่ก็ เราแพ็คไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเราตัดต่อหมดแล้วนะครับแล้วก็แพ็คออกมาเป็นวิดีโอ ก็สามารถนำไปเผยแพร่นะครับ ผ่าน YouTube ผ่าน Facebook ส่วนตัวเรานะครับตรงนี้นะครับการตัดต่อวิดีโอนะครับได้ไฟล์ตรงนี้ขึ้นมานะครับกรณีที่เราจะแก้ไขแล้วก็ไปที่ไฟล์เดิมนะครับก็ไปแก้ไขอะไรตรงนี้ถ้าเราไม่ใช้แล้วก็ปิดไปนะครับเรามาดู วิดีโอที่เราบันทึกไว้ เป็นโปรเจกต์นะครับเห็นไหมครับตรงนี้นะครับตั้งชื่อตรงนี้นะครับมันจะแตกต่างกับตัวนี้อันนี้เป็นแพ็ควิดีโอเรียบร้อยนะครับเป็น MP4 เรียบร้อยนะครับเอาเมาส์คลิกไว้นะครับมันจะขึ้นนามสกุล MP4 เรียบร้อยถ้าเอาตรงนี้มันจะขึ้นนามสกุล Open Shot นะครับโปรเจกต์อยู่นะครับดับเบิลคลิกมันก็จะวิ่งไปที่โปรแกรมเลยนะครับ เราไม่ต้องไปเปิดโปรแกรมแล้วก็ไป Open ต่างๆนะครับมันก็จะมาหมดเลยนะครับ แล้วก็ทำการแก้ไข นะครับแก้ไขวิดีโอต่อไปลบอะไรออกลบเอฟเฟกต์ออกเพิ่มเติมอะไรต่างๆแล้วก็เช่นเดิมนะครับไปที่ปุ่มแดงๆนะครับปุ่มแดงอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ตั้งชื่อวิดีโออาจจะทับเหมือนเดิมก็ได้อาจจะเพิ่มไป1แบบนี้ก็ได้นะครับแล้วก็กดส่งออกแล้วก็รอมัน ครบ100นะครับอันนี้ยกเลิกก่อนนะครับโอเคนะครับช่องครูแอร์คอมพิวเตอร์นะครับแค่นี้ก่อนนะครับทั้ง7วิดีโอนะครับ7 EP นะครับทุกท่าน ลองศึกษาดูนะครับการตัดต่อวิดีโอง่ายๆแล้วลองไปประยุกต์นำไปใช้ในการทำสื่ออะไรต่างๆนะครับซึ่งได้ข่าวว่าการประเมินวิทยาฐานะแบบใหม่นะจะเป็นการอัดวิดีโอกันในการเรียนการสอน ทุกท่านก็ใช้ตัวนี้ไปในการอัดวิดีโอตัวเองแล้วก็ใส่ลูกเล่นใส่ชื่ออะไรต่างๆโดยใช้โปรแกรมง่ายๆแบบฟรีๆนะครับ OpenShot นะครับ Video Editor นะครับซึ่งใช้ทรัพยากรไม่สูงนะครับ ตัวอย่างเช่นโปรแกรมที่มืออาชีพในการตัดต่อเนี่ยใช้ทรัพยากรที่สูงมากนะครับบางทีเครื่องไม่แรงพอนี่อาจจะทำให้เครื่องแฮงได้นะครับแฮงหลายรอบก็เคยมาแล้วนะครับแต่ใช้ตัว OpenShot ตรงนี้นะครับมาไม่กระตุกเลยนะครับใช้ได้เลยนะครับแต่จะกระตุกตอนเรา preview เฉยๆนะครับถ้าเรา preview แพ็ควิดีโอเรียบร้อยแล้วนะก็จะเป็นวิดีโอที่ ราบรื่นเนาะราบรื่นเหมือนกันนะครับราบรื่นก็คือไม่สะดุดเลยนะครับ ดูตัวอย่างตอนดูผลงานที่สร้างไปนะครับ ตอน preview มันจะกระตุกหน่อยนะครับ สวัสดีครับวันนี้ นะครับสุภาพบริบูรณ์นะครับจะไม่กระตุกแล้วนะครับ
จะสมบูรณ์แล้วนะครับ ศึกษานิเทศนะครับ จะมานำ
เห็นครับ โอเคนะครับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับทั้ง7คลิปนี้นะครับการตัดต่อวิดีโอเพื่อเป็นข้อมูลพื้นฐานเนาะในการเรียนรู้ในการตัดต่อวิดีโอแบบง่ายๆนะครับ ซึ่งทุกคนสามารถทำได้นะครับ เนาะถ้าไม่ได้ก็ลองทบทวนวิดีโอทั้ง7วิดีโอตรงนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่องครูแอร์คอมพิวเตอร์สวัสดีครับ